นะพี่ฝั่งนี้เจ็ดนะฮะแถวนี้นะฮะเขาเรียก
Sour candy.
เกาะสิมิลันมันต้องไป อู้หู รถตู้มารับแต่เช้าตรู่ ประมาณตีห้าสี่สิบ ก็มารอที่ล็อบบี้ครับ เอาไปพร้อมแล้วไป เราไปขึ้นเรือกันที่ท่าเรือของ Sea Star ครับเราใช้บริการของ Sea Star พอไปถึงปุ๊บเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับจัดเลยอาหารนี่เลยเป็นไงอาหารโอ้โหอาหารเอาให้ยับก่อนขึ้นเรือเพื่อเธอจะอ้วกแล้วก็ เอาให้อาหาร เอาให้ปลากิน น้ำก็กดเลยน้ำมาเต็มที่ ตอนเช้าๆนะครับเราไปเป็นทริปแรกกลุ่มแรกเลยไม่ค่อยมีคนนะครับ แต่ที่จริงแล้วคนโคตรเยอะเลยคุณผู้ชม เช็คอินก่อนขึ้นเรือจ้า ในทริปนี้นะครับเขาจะให้ผ้าห่มหนึ่งผืน ผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืนนะครับแล้วก็รวมถึงหน้ากากนะครับแล้วก็มาฟังไกด์กัน
แถวนี้นะฮะเขาเรียกหมู่เกาะเก้าพี่ เขาจะเรียกหมู่เกาะเก้านะเขาจะไม่เรียกซิมิลันนะฮะ โดยที่ว่าเรานะพี่เราจะเริ่มนับจากด้านใต้นะฮะ นี่ด้านใต้สู่ด้านเหนือนะพี่เกาะหนึ่งเกาะสองเกาะสามพี่หูยงปลาหยันปลายังหูยงปลาหยันแล้วก็ปลายังสามเกาะนี้เราจะไม่ได้เข้าไปนะพี่มันเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์เต่านะฮะ
พร้อมแล้วลุย เราใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับด้วยสปีดโบ๊ทสามเครื่องยนต์
ครับเกาะสี่นะครับ
นี่แหละฮะถึงแล้วกับซี
ส่วนห้าหกนี่พี่เล็กๆห้านี่หกนะพี่ฝั่งนี้เจ็ดนะฮะ
ซีมิลันนะฮะ น้ำทะเลสีฟ้า
ห้าหกเจ็ดที่สี่นะฮะ
สวยมากๆครับคุณผู้ชมครับสีฟ้าเหมือนที่เห็นเลยนะฮะภาพนี้ไม่ได้มีการตกแต่งแต่อย่างใดครับ
แล้วก็เดี๋ยวนะพี่ ข้างหลังนะพี่ <coughs> พี่ครับ
ภาพจากกล้อง GoPro เพียวๆเลยนะฮะ
ข้างหลังนะเดี๋ยวเรือเขาจะนำอาหารลงเกาะก่อนนะพี่นะขออนุญาต แป๊บหนึ่งนิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเขาเอาอาหารลงไปก่อนเนาะ แล้วพี่
จุดนี้เราจะดำน้ำกันที่ประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วก็ขึ้นไปอีกหาดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นที่ทำการของอุทยานครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าน้ำเนี่ยใสเหมือนกระจกเลยนะฮะ ใสเหมือนสระว่ายน้ำที่บ้านคุณเลย สวยมากๆ
จ้าได้พี่ได้เลยมาเลยมาจ้า พี่ไม่เหนื่อยมาเร็ว
เดี๋ยวทำให้ใจเย็นๆ
มาเลยมาพี่มาจะได้ไม่เหนื่อยอ่ะ เกาะกัดแล้วก็ลอยตัวดูปลาพี่ น้ำใสดีด้วยวันเนี้ย
จุดนี้เป็นจุดดำน้ำแรกที่เราจะมาดำน้ำกันที่ซิมิลันนะครับ เรายังไม่ขึ้นหาดนะครับ มาถึงปุ๊บเราจะมาที่จุดนี้เลย เป็นจุดดำน้ำจุดแรกครับ น้ำทะเลค่อนข้างที่จะสวย สวยมากๆ สวยจริงๆ
เรียบร้อยนะครับ แล้วก
นี่แหละครับถึงแล้วที่ทำการอุทยานซิมิลัน
็ลงชื่อให้เขาหน่อยนะพี่
น้ำทะเลหน้าหาดสวยมากมาก
แล้วก็เวลาเล่นน้ำนะฮะมันจะมีทุ่นอยู่ไหมฮะ
เราจะไปทำการกินข้าวเที่ยงกันที่นี้นะครับ
กลางอยู่นะครับ เล่นในทุ่นนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นเกาะนะครับ เราก็ทำการตรวจสแกนโควิดกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่เป็นไข้นะครับ ห้ามขึ้นเกาะ วัดอุณหภูมิกันแล้วรับแอลกอฮอล์หลังจากนั้นเราจะไปทำการกินข้าวกันบนหาดนะครับ ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศข้างบนนี้ร่มรื่นมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่มานะครับ สิ่งที่ห้ามเลยนะฮะก็คือพวกพลาสติกกับขยะห้ามนำขึ้นมาครับ หรือถ้านำขึ้นมาก็ต้องเอาลงเรือเพื่อที่จะไปทิ้งบนฝั่งนะครับ บนเกาะเขามีถังขยะให้แต่ก็แยกกันดีๆนะครับ เสียดายมากๆเลยนะครับ ลืมเปิดกันสั่นนะครับ ภาพก็เลย กลิ้งไปกลิ้งมาเหมือนที่เห็นเลยนะฮะ เสียดายจริงๆครับ
พร้อมแล้วเชิญเลยจ้า อย่ากระโดดนะครับอย่ากระโดดนะ ค่อยๆลงนะจ้า พร้อมแล้วเชิญเลยจ้า สามสิบห้าจ้า หวัดดีจ้า ที่คอย
มุกกี้ลงตรงนี้ได้เลย เลิศไม่ต้องเตรียมน้อง ใส่ต้องแต่งชุดนี้วิ่งแล้วล่ะ ไม่มันมีเขตเนาะออยอย่าลืมว่าตรงกลางเรือเขาตรงกลาง
เป็นอาหารเที่ยง
เราเดินเลย
ตัวแก้ว
หาที่นั่งกันก่อนได้เลยนะพี่
อ๋อของเราอยู่นี่อ๋อโต๊ะเราอยู่นู่นอ๋อลมลม
หก แปด สิบนี่แพ้อาหารคอยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จ้าเอาครับพี่ เอาสิบกล่องอาสองสี่ หก แปด สิบช้อนฝั่งนี้นะคะช้อน
เวลรับรู้
เอาสิบจ้าของพี่หนึ่งใช่ไหมพี่
ครับ
ของพี่หนึ่งเนาะทานเสร็จรบกวนนำกล่องมาคืนฝั่งนี้ด้วยนะพี่
ขอบคุณครับ
ช้อนฝั่งนี้นะจ๊ะของพี่เท่าไหร่ครับหกใช่ไหมครับ เดี๋ยวแบ่งกันนะพี่นะพี่เอาอันนี้ไปก่อนอ่ะสอง จ้า สี่
ช้อนตรงไหนครับ ช้อน ช้อนอยู่ตรงนั้นครับ
ตอนนี้อยู่ที่อุทยานนะครับ อุทยานหมู่เกาะสิริมัน ซีมิลันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะ หินเรือหินเรือใบนะครับ แล้วก็จะไปดำน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะกลับ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าคนกำลังทยอยมา กินข้าวที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาตินะครับ ทัวร์เราโชคดีตรงที่ว่ามาเป็นทัวร์แรกๆ มันก็รู้สึกว่าไม่มีคนแล้วก็รู้สึก แบบส่วนตัวมากๆ แต่ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้ว แต่เราคนกำลังมา แต่เรากำลังจะไป นะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อ อีกเกาะหนึ่งนะครับ แล้วก็จุดดำน้ำนะครับ ตอนนี้คนกำลังเยอะ เดี๋ยวให้ดูคน
เข้าไปในป้ายนั้นนะมันจะมีป้ายเขียนไว้ว่าซีมิลันที่ถ่ายสาดขึ้นไปมันจะเห็นหินเหมือนที่เขาถ่ายโบชัวเลยพี่ นะครับ
Sour candy.
โอเคพี่เกาะแปดนะฮะพี่ฟังผมก่อนพี่ พี่จ๋าฟังผมก่อนเดี๋ยวพี่จะไม่รู้เรื่อง
I'm sour candy, so sweet, then I get a little angry, yeah. Sour candy.
และเราก็มาถึงจุด viewpoint ของเราครับ จุดมหาชนที่ใครๆมาซิมิลันต้องมาที่นี่
เกาะแปดนะพี่ เกาะแปดเกาะซีมิลันนะ
นั่นก็คือหาด เรือใบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่หาด แล้วเราจะทำการเดินไต่ขึ้นไปบนหาดเรือใบ เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงตามผมมา
Sour, sour candy. I'm sour.
สวยจริง
พระครบแล้วเดี๋ยวโทรตามเรือเลย
ไปสองยี่สิบ
ได้ได้
ตามเลยมั้ยคน
ครบตั้งนานแล้ว
ยี่สิบกว่าคนเอง เดี๋ยวต้องรอแถวนี้กันเอา
เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับเดินขึ้น จุดที่เป็นหินเรือใบ นะครับตรงนั้นเนี่ย เอ่อ หินมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนะก็สงสัยนะครับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติทีนี้ใครแม็กคือ ทางทางทางอุทยานไม่ให้ใส่รองเท้าเข้ามาในเกาะนะครับ นี่ เลยขึ้นไปอย่างนี้เลย นะครับก็ไม่รู้ว่าร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ หินที่นี่ ตากแดดทั้งวัน ให้ดูบรรยากาศ
Sour candy. I'm sour candy, so sweet and I get a little angry, yeah. Sour candy, yeah, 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 yeah. I'm super psycho, make you crazy when I turn the lights low. Sour candy, yeah, yeah.
ชันมาก
ข้างบนร้อนหน่อยนะครับตรงนี้ เราไม่ใส่รองเท้ามา
อีกสูงไหมครับอีก
ก็ถูกนะครับ
อ๋อครับ
ก้อนหินใช่ไหมครับ ใช่ใช่มันแสบแสบเท้าตรงไม้มันร้อน เอา
ช่องนิดเดียวเอง นี่ฮะ ต้องลอดเข้าไปนะครับ
ต้องรอดครับ
ต้องลอด โอกาสกลิ้งสูงมากตรงนี้ ต้องระวัง ถึงแล้ว เดี๋ยวไปต่อครับอีกหนึ่งขั้น ตรงหินนะครับ ตรงนี้คนจะ รอคิวถ่ายรูปเยอะ นะครับ นี่ โอ้ย ตรงเนี้ย ร้อนมาก นะครับเพราะว่าขาเปล่าไม่มีรองเท้า ตรงนี้นะครับร้อน นะ แต่มาเถอะคุ้ม ว้าว
บัวพี่กี้มา อย่างนี้ก็ได้อะมา อันนี้อ่ะพี่มองกล้อง นี่แหละมาเร็วพ่อกับลูกนั่งอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องถอดอะไร
เฮ้ยสวยอ่ะ ห้ามปีนป่าย เฮ้ยน่ารักจริงๆค่ะ
เดียวกันเลย เฮ้ย มันน่าถ่ายวิดีโอนะเมื่อกี้นะ ไม่ต้องบูมเลยอ่ะ ไม่ต้องบูมเลยลงเร็ว
ขาลง
มันไม่เหมือนเกาะสี่ไงเกาะสี่พี่เดิน
เกาะสี่คือเมื่อกี้
เกาะสี่ใช่ที่เราลงจุดแรกอ่ะเราไปตรงไหนได้ใช่ไหมเราเดินไปหาดเล็กก็ได้เราขึ้นเขา
ครับ มีหาดเล็กด้วย
มี
อ๋อแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้
แล้วบ้านหลังตรงโน้นน่ะอันนั้นคืออะไร
อันนี้เป็นของอันนี้หมดเลยพี่ของเจ้าหน้าที่เขา
เจ้าที่เขานอนเนาะ
ที่นี่เขาไม่สร้างบังกะโล
ครับ
เขาไม่สร้างบังกะโลแต่เกาะสี่เขาสร้าง
ครับ
เขาสร้างบังกะโล แต่ฝั่งนี้เขาไม่ได้สร้าง
แต่ขึ้นไปก็สวย สวยมากเลย
มันสวยสวยคนละแบบ
ใช่ครับ
แต่ถ้าตัวเองเข้ามาเหมือนถ้าเราออกไปเล่นน้ำก่อนแล้วเราเข้ามานะ ตัวเองไม่มีที่อยู่เลย
แล้วถ้าถ้าเทียบกับเกาะตาชัยสมัยแต่ก่อนกับ
แต่ชายหาดสวย
กับมูล
หาด
ตรงนั้นสวยกว่าเนาะ
ที่ถ่ายรูปอย่างสวยเลยเกาะตาชัย
มาไม่ทันตอนนั้นผม
ส่วนมากพวกดาราไปถ่ายแบบ
กำลังจะมาผมมาไม่ทันตอนนั้น ปิดก่อน
เขาไป
เสียดาย
เขาไปถ่ายแบบกันเยอะเพราะพื้นที่พี่ก็จะไม่หาดมันยาวเป็นกิโลเลยนะ
ครับ ครับ
หาดมันยาวมากแล้วทีนี้พี่ถ่าย
ตรงไหนก็สวย
ถ่ายตรงไหนก็สวยอะ ที่แล้วมันสามารถที่จะแบบ ที่ไม่มีคนอะ
ครับ
คือเหมือนตรงไหนที่ไม่มีคนนะพี่สามารถไปไปหาพื้นที่ได้ไงแต่ถ้าว่าไม่เหมือนซิมิลันฝั่งนี้บางทีคนมันเยอะใช่ไหม
อืม คนเยอะ
พอเยอะพี่ถ่ายเห็นคนมันก็
ใช่ แต่อันนี้ผมว่าน้อยนะ
ลบบัง
ถ้าเทียบกับสมัยสมัยตอนจีน
น้อยพี่เพราะตอนนี้เขาจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว เข้ามาและทีนี้เขาจะบังคับให้พี่เข้าสลับกัน
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้เขาเรียกอ่าวน้ำชัยเดี๋ยวพี่สังเกตดูมันจะมีหาดเล็กๆอยู่นะพี่
ครับ
ห้ามขึ้นโดยเด็ดขาดที่เต่ามันขึ้นวางไข่นะครับ ห้ามขึ้นนะพี่ถ้าเราขึ้นไปปั๊บเต่ามันจะไม่ไข่แล้วพี่
อ๋อ
นะครับ อุทยานเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นนะเดี๋ยวเราเล่นน้ำ มาเร็วมาแล้ว
แล้วพบกันใหม่กับทริปหน้า ทริปนี้สิมิลัน สวัสดีครับ
เข้าด้านในนะจ๊ะเข้าไปด้านในนะ